หน้าข้า กระจกวิเศษ บอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปฐพีนี้
ไม่มีหรอกกระจกพันนั้นน่ะมีแต่ข้าที่จะมาบอกเจ้าว่า เจ้าน่ะหน้าเหมือนศพเดินได้มากแค่ไหน และนี่วินสลาดข้าจะให้ลูกสมุนของข้ามาบอกเกี่ยวกับสรรพคุณของมัน
ปิ้งหนึ่งช่วยให้ผมสลวยสวยเก๋ นุ่มฟูตลอดทั้งวัน คิ้วดกดำดูเป็นธรรมชาติ หรือบางทีก็อาจจะลามไปที่หน้า ช่วยให้ปากนุ่มชุ่มชื้น อิ่มเอิบ ช่วยให้ข้อศอก กลับมาดูสีสันมีชีวิตชีวา ถึงจะเป็นข้อศอกหมาก็ทำให้เป็นข้อศอกคน
นี่ไงล่ะ ผลจากการใช้วินสลาด
โอ้ย เล่นอะไรเนี่ยกูจะใช้อีบ้า
เนียนนุ่มชุ่มชื้น เหมือนยืนอยู่บนยอดหญ้า